สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงเขาชนไก่นะ นี่คือเพื่อนๆที่ร่วมเหนื่อยกับพวกเรา เหนื่อยมาก ชันมาก อันนี้ก็คือทางลง ดูอย่างนี้อาจจะดูไม่รู้ แต่ให้เราสไลเดอร์ไปก็กลิ้ง เรามากันตั้งแต่กี่โมง
ประมาณตั้งแต่ตีห้า
เออตีห้า
ตอนนี้ ก็ประมาณกี่โมงละ
ประมาณจะเจ็ดโมงแล้วเนาะเออ
เออหกโมงสี่สิบกว่านะคะ
อากาศดีมาก แต่ก็เหนื่อยมาก
แต่น่าเสียดายนะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระ
ใช่อ่ะไม่ไม่ได้เห็นศาลเนาะ
ใช่
เพราะว่าทางมันคนเยอะเกินอืม
มันมืดด้วย เรามาถึงเร็วเกินไปค่ะ
โอเค แล้วตอนนี้ก็จะเราจะให้ดูทาง
ค่ะ
ว่ามันหักแค่ไหน ตอนนี้ยังธรรมดาอยู่
คนที่จะขึ้นมานะคะ ก็ต้องวอร์มร่างกายให้พร้อมก่อนนะคะ
เออ
ไม่งั้นคุณอาจจะเอ่อ
เออ
กลับลงไปนี่
เห็นไหมว่าหายไปแล้ว เพื่อนจะหายไปแล้วว่ามันชันลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็โค้ง ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนจะหยุดถ่ายวิวกัน ภาพสวยนะ
สวยมาก
โอ้โห นู่นทางเราอยู่ตรงนู้น เห็นไหม ทางนู้นเลย
ถ่ายด้วยกันบอกตามสุรี
เราข้ามเขาสองลูก ตามสุรีถ่ายด้วยกันบอกถ่ายรูปด้วยกันบอก พระเจ้า
เดี๋ยวเราถ่ายให้หนึ่ง
<laughs>
สองสาม
ไหลลงแล้วไหลลงแล้วเพลงไม่อยู่แล้ว โอ๊ยโอ๊ยไปไหลลงแล้วนะพร้อมยัง
เราจะกิ้งลงไปแล้ว
อ้า โอ๊ยโอ๊ยชันมากดูทาง แล้วก็กำลังลงพอถึงฐานแล้วก็กินข้าวกลับบ้าน เย่
เราต้องทำพิธีปิดอีก
อืมไปเดี๋ยวขอเดินไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บา ย